ไม่ต้องเชื่อทุกความคิด มนุษย์เราอยู่กับความคิดตลอดเวลา ตั้งแต่ตื่นลืมตาขึ้นมาความคิดก็เริ่มทำงาน บางครั้งก็คิดเรื่องเมื่อวานบางครั้งก็วางแผนถึงพรุ่งนี้ และระหว่างวันความคิดก็พาเราไปไกลกว่าที่กายจะไปถึงเสียอีก แต่สิ่งหนึ่งที่เรามักไม่รู้ตัว คือ เราเชื่อทุกความคิดที่เกิดขึ้น โดยไม่ทันได้พิจารณาว่าสิ่งที่คิดนั้นจริงหรือเปล่า มีเหตุผลหรือเปล่า มีประโยชน์หรือเปล่า หรือแม้แต่มันใช่เรื่องของเราจริงไหม ความคิดไม่ใช่ความจริง ธรรมชาติของความคิดคือการปรุงแต่ง มันเกิดจากข้อมูลความจำความกลัวความหวังความคาดหวังหรือแม้แต่สัญชาตญาณ บางครั้งก็มีเหตุผลบางครั้งก็ไม่มี บางครั้งคิดไปในทางดีบางครั้งก็นำไปสู่ความทุกข์ความวุ่นวายและความเข้าใจผิด การคิดว่าเขาคงไม่ชอบเรา การคิดว่าเราคงล้มเหลวแน่ การคิดว่าชีวิตไม่มีทางดีขึ้น ทั้งหมดนี้เป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ข้อเท็จจริง แต่มนุษย์เรากลับเอาความคิดเหล่านี้มาตัดสินใจชีวิต เอามากำหนดอารมณ์ความรู้สึกความกลัวความสุข โดยลืมไปว่าเราเลือกจะไม่เชื่อมันก็ได้ ความคิดคือเสียงไม่ใช่เจ้านาย ลองนึกภาพว่ามีคนคนหนึ่งเดินตามเราตลอดเวลา พูดกับเราไม่หยุดบางทีก็วิจารณ์บางทีก็เปรียบเทียบบางทีก็ข่มขู่ ทำไมไม่เก่งเหมือนเขา ถ้าพลาดอีกครั้งจะเสียหน้าแน่ ชีวิตแกไม่มีทางดีขึ้นหรอก คนแบบนี้ถ้ามีอยู่จริงๆเราคงอยากหนีให้ไกล แต่ความคิดก็ทำหน้าที่แบบเดียวกันนี้ พูดกับเราแทบจะตลอดเวลาและหลายครั้งก็พูดในเชิงลบ ต่างกันแค่ว่ามันอยู่ในหัวเรา แต่ข่าวดีคือ เราไม่จำเป็นต้องเชื่อมัน เราไม่ต้องทำตามมัน เราเพียงแค่รับฟังและวาง การรู้ทันความคิดการมีอิสรภาพ ในทางธรรมการฝึกสติหรือการเจริญสติไม่ใช่แค่การนั่งสมาธิเฉยๆ แต่คือการรู้เท่าทันความคิดที่เกิดขึ้น เห็นมันเกิดขึ้นและดับไปโดยไม่ต้องเข้าไปยุ่ง เมื่อเราฝึกจนเห็นว่าความคิดเกิดขึ้นแล้วดับไปเป็นธรรมดา เราจะเริ่มเข้าใจว่าเราไม่ใช่ความคิด เราเป็นเพียงผู้เห็นผู้รู้ผู้สังเกต นี่คือจุดเริ่มต้นของอิสรภาพภายใน อิสรภาพจากอารมณ์ที่ผูกติดกับความคิด อิสรภาพจากความกลัวที่ไม่มีมูล อิสรภาพจากการตัดสินตนเองและผู้อื่นอย่างไม่เป็นธรรม อยู่กับความจริงไม่ใช่ความคิด หลายครั้งที่เราทุกข์ไม่ใช่เพราะความเป็นจริง แต่เพราะความคิดเกี่ยวกับความเป็นจริง เรากลัวในสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น เราคิดล่วงหน้าว่าเขาจะทำอย่างนั้นเราจะเป็นอย่างนี้ เราสร้างเรื่องในหัวแล้วก็ทุกข์เพราะมันเอง แต่หากเราหยุดเชื่อแค่ความจริงที่อยู่ตรงหน้า จะพบว่าปัจจุบันมักไม่ได้เลวร้ายอย่างที่คิด และในปัจจุบันนี้เองคือที่ที่เราควบคุมได้ ไม่ใช่อดีตที่ผ่านไปแล้วหรืออนาคตที่ยังมาไม่ถึง อย่าให้ความคิดเป็นนาย ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่มันก็ไม่ใช่เจ้านาย มันเป็นแค่กระแสหนึ่งที่เกิดขึ้นแล้วดับไป หน้าที่ของเราคือ รู้ว่าเมื่อไรควรฟัง รู้ว่าเมื่อไรควรปล่อย เพราะความสงบในใจ ไม่ได้เกิดจากการไม่มีความคิด แต่เกิดจากการไม่ถูกความคิดพาไป และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากเพียงแค่ ไม่ต้องเชื่อทุกความคิด ไม่ต้องเชื่อทุกความคิด ในแต่ละวันเราตื่นขึ้นมาพร้อมกับเสียงในหัวที่ไม่เคยหยุดพูด เสียงนั้นอาจมาในรูปของความกังวลความคาดหวังความคิดถึงอดีตหรือแม้แต่ความฝันถึงอนาคต มันพร่ำบอกเราอยู่เสมอว่าต้องรีบแล้วนะ ระวังจะพลาดอีก เขาคงไม่พอใจ เราคงไม่ดีพอ เสียงเหล่านั้นคือความคิด มันเหมือนเพื่อนร่วมทางที่อยู่กับเราทุกลมหายใจ บางครั้งมันช่วยให้เราวางแผนจัดการ เติบโต แต่บางครั้งมันก็ทำให้เราหวาดกลัวสับสนและทุกข์ สิ่งที่น่าตกใจคือ คนส่วนใหญ่ไม่เคยตั้งคำถามกับความคิดของตัวเอง เมื่อคิดว่าฉันจะล้มเหลวเราก็เชื่อ เมื่อคิดว่าเขาไม่รักเราแล้วเราก็เชื่อ เมื่อคิดว่าฉันไม่ดีพอเราก็เชื่อ ราวกับว่าทุกคำพูดในหัวคือความจริงแท้แน่นอน ทั้งที่ในความเป็นจริงความคิดก็เป็นเพียงเสียงหนึ่งที่ผุดขึ้นมาเท่านั้นเอง ถ้าความคิดเป็นคนมันก็คงเป็นคนที่พูดทั้งวันพูดเรื่องเก่าพูดเรื่องใหม่ พูดเรื่องที่ยังไม่เกิดและบางทีก็พูดแบบไม่มีเหตุผลเลยด้วยซ้ำ เราไม่สามารถห้ามไม่ให้มันพูดได้ แต่เราสามารถเลือกจะเชื่อหรือไม่เชื่อ ก็ได้ ลองถามตัวเองว่า ถ้าคิดว่าฉันไม่เก่งนั่นคือความจริงหรือแค่ความรู้สึกชั่ววูบ ถ้าคิดว่าทุกอย่างจะพังหมดนั่นเกิดจากอะไรความกลัว หรือประสบการณ์เดิมๆที่เรายังไม่ปล่อยวาง หลายครั้งเราทุกข์เพราะเชื่อความคิดที่ไม่มีหลักฐาน แต่เรากลับให้ค่ากับมันมากกว่าความจริงที่อยู่ตรงหน้า ในทางธรรมะท่านสอนให้รู้ทันความคิดไม่ใช่ไปตามความคิด เพราะความคิดก็เป็นเพียงสังขาร คือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไป ไม่ได้เป็นตัวตนถาวรไม่ได้เป็นเจ้าของชีวิตเรา เรามีสิทธิ์เลือกที่จะไม่รับเอามันเข้ามาทำร้ายใจของเรา เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า ความคิดก็เป็นแค่เมฆก้อนหนึ่ง ถ้าเราเผลอเอาตัวเองไปเป็นเมฆเราก็ล่องลอยไม่เห็นท้องฟ้า แต่ถ้าเรานั่งดูเมฆเฉยๆเราจะเริ่มเห็นว่า ความคิดก็แค่ลอยผ่านมาแล้วก็ผ่านไป บางวันเราคิดลบทั้งวันไม่ใช่เพราะโลกนี้เลวร้าย แต่เพราะจิตใจเรายึดมั่นกับเรื่องบางอย่างในอดีตหรือกังวลกับสิ่งที่ยังไม่เกิด เราเลยเอาความคิดเหล่านั้นมาปรุงแต่งความจริง และเผลอเชื่อไปว่าสิ่งที่ฉันคิดคือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ทั้งที่จริงแล้วไม่มีใครรู้อนาคตได้ และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนอดีตได้ แต่เรากลับหลงทางอยู่ในสองสิ่งนี้มากกว่าการอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใดก็ตามที่เราฝึกใจให้ถอยออกมาดูความคิดแทนที่จะกลายเป็นความคิด เราจะพบกับความเบาสบายอย่างแปลกประหลาด คล้ายกับการได้วางของหนักที่แบกไว้นาน เราเริ่มไม่ด่วนตัดสินตัวเองไม่โทษตัวเองไม่ตีความชีวิตด้วยแว่นตาแห่งความกลัว นี่แหละคืออิสรภาพ อิสรภาพที่ไม่ต้องไล่หนีความคิด แต่อยู่กับมันอย่างไม่ทุกข์ ฟังมันเห็นมันแต่ไม่ต้องตกเป็นทาสของมัน สิ่งนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เราทุกคนฝึกได้ เริ่มจากการเฝ้าดูความคิดอย่างสงบ ไม่ต้องด่วนปฏิเสธไม่ต้องด่วนเชื่อ แค่เฝ้าดูเห็นมันเป็นแขกผู้มาเยือนในใจเรา มาแล้วก็ไปมาแล้วก็ไปไม่มีใครอยู่ตลอด เราจะพบว่า ความสุขความสงบความเป็นอิสระ ไม่ใช่ผลลัพธ์ของการคิดให้ถูก แต่เกิดจากการไม่หลงไปกับความคิด และการรู้ว่า ไม่ต้องเชื่อทุกความคิดก็พอแล้ว เมื่อเราเริ่มฝึกที่จะไม่เชื่อทุกความคิด เราจะค่อยๆสัมผัสถึงความเงียบที่อยู่ลึกลงไปใต้เสียงวุ่นวายในหัว ความเงียบนั้นไม่ใช่ความว่างเปล่าธรรมดา แต่เป็นความนิ่งสงบที่เต็มไปด้วยการรับรู้ เหมือนผืนน้ำที่ใสจนเห็นผืนทรายใต้น้ำชัดเจน ขณะที่เราอยู่กับลมหายใจอยู่กับกายอยู่กับปัจจุบัน เราจะเริ่มรู้สึกถึงความจริงที่ไม่ต้องคิดถึงก็สัมผัสได้ เหมือนเวลาเราได้ฟังเสียงนกร้องในยามเช้า หรือเห็นแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านใบไม้ ไม่มีความคิดใดมาอธิบายสิ่งนั้นได้ดีไปกว่าการรู้สึกด้วยตัวเอง และเมื่อเรามีสติพอที่จะเห็นความคิด เราจะพบว่าไม่ใช่แค่ความคิดลบที่หลอกเรา แม้แต่ความคิดดีความคิดบวกความคิดฟุ้งสร้างสรรค์ หากเรายึดติดมากเกินไปมันก็ทำให้ใจเราไม่เป็นอิสระเช่นกัน ความสงบที่แท้จริงจึงไม่ใช่การไล่ล่าความคิดดีๆแต่คือการเห็นทุกความคิดโดยไม่เข้าไปเป็นเจ้าของมัน ไม่ต้องผลักไสไม่ต้องยึดไว้ เพราะเมื่อไม่มีตัวเราไปเกาะกับความคิด ความคิดก็กลายเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมดา เหมือนเม็ดฝนที่ตกลงมาแล้วหยดสลายไปโดยไม่ทิ้งร่องรอยใด ชีวิตที่เบาสบายไม่ได้เกิดจากการจัดการความคิดทั้งหมดให้เรียบร้อย เพราะความคิดเป็นเหมือนคลื่นในทะเล ไม่มีใครควบคุมคลื่นให้สงบอยู่ตลอดได้ แต่เราสามารถฝึกเป็นเหมือนเรือที่ลอยอยู่เหนือคลื่น ไม่ถูกคลื่นกลืนไม่ตื่นตระหนก แค่เข้าใจธรรมชาติของมันแล้วเดินทางต่อไป เราจะได้เรียนรู้ว่า บางความคิดก็แค่ผ่านมาให้รู้ บางความคิดก็มาสะกิดให้เราหยุดคิด และบางความคิดก็เป็นบททดสอบว่าเราจะยังหลงไปตามมันอีกหรือเปล่า นี่จึงเป็นการปฏิบัติที่ละเอียดอ่อน ไม่ใช่การปฏิเสธความคิด แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้ใจไม่ต้องรีบเชื่อในสิ่งที่มันพูด ใจที่มีพื้นที่แบบนี้จะไม่รีบร้อนตัดสินไม่ไวต่อการกระตุ้น และจะเริ่มมีวุฒิภาวะทางจิตใจที่แท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่รู้ว่าอะไรดีหรือไม่ดี แต่คือการมีสติเพียงพอที่จะไม่ถูกลากไปโดยอารมณ์หรือภาพลวงตาที่ความคิดสร้างขึ้น เราจะเริ่มเห็นได้เลยว่า ความคิดที่เคยทำให้เราทุกข์ หลายเรื่องไม่ได้เป็นความจริงเลย และหลายเรื่องก็หมดความสำคัญไปแล้ว แต่เรากลับยังวนอยู่เพราะไม่รู้ว่าเราเชื่อมันอยู่ลึกๆดังนั้นการภาวนาหรือการเจริญสติ จึงไม่ใช่แค่กิจกรรมทางศาสนา แต่คือการฝึกให้ใจเป็นอิสระ ให้ใจไม่ต้องเชื่อทุกเสียงที่ดังในหัว ไม่ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงความคิด แค่เข้าใจและไม่หลงตามมัน ถึงจุดหนึ่งเราจะเข้าใจว่า เสียงในหัวอาจยังอยู่ แต่เราไม่ทุกข์กับมันอีกต่อไป เพราะเราได้เห็นว่า ความคิดก็เป็นแค่ความคิด ไม่ใช่ความจริง และไม่ใช่เรา เมื่อใจเราเริ่มรู้เท่าทันความคิด ความสงบจะค่อยๆโผล่ขึ้นมาทีละนิด ไม่ใช่ความสงบที่ต้องนั่งนิ่งในป่าหรือปิดเสียงรอบตัว แต่เป็นความสงบที่เกิดจากการไม่ตกเป็นเหยื่อของความคิดอีกต่อไป เราไม่ต้องกลัวความคิด และไม่ต้องพยายามควบคุมให้ไม่มีความคิด เพราะนั่นไม่ใช่เป้าหมายของการฝึกใจ เป้าหมายคือ การอยู่กับความคิดโดยไม่หลงไปกับมัน ให้มันผ่านมาแล้วปล่อยมันไป เหมือนลมหายใจเข้าที่เข้ามาเอง ลมหายใจออกที่ออกไปเอง เราไม่ต้องบังคับลมหายใจ แค่รู้ว่ามันกำลังเกิดขึ้น และวางใจให้ไหลไปตามธรรมชาติของมัน ขอชวนคุณลองเฝ้าดูจิตใจของตัวเองในแต่ละวัน สังเกตความคิดที่ผุดขึ้นมา ไม่ต้องผลักไสไม่ต้องดึงดูด แค่เห็นมันอย่างที่มันเป็น ยกตัวอย่างเช่นถ้าคิดว่าฉันล้มเหลว ลองพูดในใจว่าความคิดว่าล้มเหลวเกิดขึ้นแล้ว อย่ารีบสรุปว่าเราเป็นคนล้มเหลวจริง แค่รับรู้ว่าตอนนี้มีความคิดเช่นนั้น เพียงเท่านี้ใจก็ไม่หลงไปกับมัน หรือหากมีความคิดว่าเขาคงไม่รักเราแล้ว ลองเฝ้าดูความรู้สึกที่มากับความคิดนั้น มันมาพร้อมความเศร้าความกลัวความโดดเดี่ยว เฝ้าดูโดยไม่ต้องวิ่งหนี แล้วใจจะเริ่มเห็นเองว่าความคิดนั้นไม่ถาวร และเราไม่จำเป็นต้องยึดไว้ เมื่อฝึกเช่นนี้บ่อยๆ ความคิดจะค่อยๆเสียอำนาจ ไม่ใช่เพราะมันหยุดทำงาน แต่เพราะเราไม่ให้มันมาควบคุมชีวิตเราอีก อยากฝากไว้ว่า ชีวิตที่เบาสบายไม่ได้ขึ้นกับการกำจัดความคิด แต่ขึ้นอยู่กับการมีใจที่รู้เท่าทัน ใจที่ไม่รีบตัดสินไม่รีบตอบสนอง และไม่หลงไปกับเสียงที่ดังอยู่ในหัว การไม่เชื่อทุกความคิด ไม่ใช่การปฏิเสธตัวเอง แต่คือการกลับมาเชื่อในความสงบภายใน เชื่อในสติที่เรามี เชื่อในความจริงที่ชัดเจนยิ่งกว่าความคิดใดๆ เมื่อนั้น แม้ความคิดจะยังคงปรุงแต่งอยู่ แต่ใจเราจะนิ่ง เหมือนภูเขาที่ตั้งมั่น ท่ามกลางสายลมที่พัดผ่าน และคุณจะพบว่า การไม่เชื่อทุกความคิดคืออิสรภาพที่แท้จริง ลองปิดตาลงสักครู่ หายใจเข้า สูดเข้าลึกๆ และหายใจออก ปล่อยออกช้าๆ ให้ใจของคุณได้สงบนิ่ง แม้ในใจยังมีความคิดรบกวน ก็ไม่เป็นไร แค่รู้ว่าความคิดนั้นกำลังผ่านมา อย่าเพิ่งเชื่อทุกคำพูดของมัน อย่าเพิ่งตัดสินว่าเป็นจริงหรือไม่จริง แค่เป็นผู้สังเกต เห็นความคิดนั้นด้วยความใจเย็น ในทุกลมหายใจ ให้รู้ว่าคุณกำลังอยู่กับปัจจุบัน ไม่ใช่กับอดีตที่ผ่านไปแล้ว และไม่ใช่กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เมื่อใดที่ความคิดเชื่อมโยงกับอารมณ์เช่นความกลัวความโกรธหรือความเศร้า ให้รู้ว่านั่นก็แค่เมฆผ่านฟ้า ไม่ใช่ตัวฟ้า ไม่ใช่ความจริงที่แน่นอน ฝึกใจให้เป็นอิสระ ฝึกใจให้รู้ว่าฉันไม่ต้องเชื่อทุกความคิด และเมื่อใจเป็นเช่นนี้ ความทุกข์ก็จะค่อยๆลดลง ขอให้คุณเดินทางในเส้นทางนี้ ด้วยความอดทน ด้วยความรักตัวเอง และด้วยความเมตตาที่คอยเตือนใจว่า ทุกความคิดเป็นแค่แขกที่มาเยี่ยม มาแล้วก็ไปไม่ได้เป็นตัวตนของฉัน และเมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆเปิดตาขึ้น นำความสงบนี้กลับคืนสู่วันของคุณ จำไว้เสมอว่า คุณไม่ต้องเชื่อทุกความคิด แต่คุณสามารถเลือกได้ ที่จะอยู่อย่างสงบ อย่างมีสติ และอย่างเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง เมื่อใจเราเริ่มสงบ เราจะพบว่าความคิดไม่ใช่ผู้พิพากษาชีวิตเรา แต่เป็นเพียงเรื่องเล่าที่เกิดขึ้นและดับไป ลองมองความคิดเหล่านั้นด้วยความรักใจดี ไม่ใช่ด้วยความกลัวหรือการตัดสิน อย่ากดดันตัวเองว่าจะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดทั้งหมด เพียงแค่ฝึกใจให้รู้ทันว่า นี่คือความคิดไม่ใช่ตัวเรา ทุกครั้งที่ความคิดมาปรากฏ จงกล่าวในใจเบาๆว่า ฉันเห็นเธอแล้ว เธอมาแล้วและเธอจะไป นี่คือการให้เกียรติความคิดแต่ไม่ยึดติดกับมัน ในทุกลมหายใจเข้า และทุกลมหายใจออก ขอให้เราปล่อยวางความคิดที่รบกวนใจ และกลับมาอยู่กับลมหายใจของเรา ลองให้ลมหายใจเป็นบ้านของเรา ที่เราสามารถพักใจได้อย่างปลอดภัย ชีวิตจะไม่สมบูรณ์แบบหรอก แต่ใจที่สงบจะทำให้เราเข้มแข็งพอที่จะเผชิญกับความไม่สมบูรณ์นั้นด้วยความเมตตา ลองฝึกในทุกๆวัน แม้เพียงไม่กี่นาที เพียงแค่รู้ตัวว่า ตอนนี้ฉันกำลังหายใจ ตอนนี้ฉันรู้ทันความคิด การฝึกเช่นนี้จะทำให้ใจเราเข้มแข็งขึ้นอย่างช้าๆแต่มั่นคง และเมื่อใดที่ความคิดเริ่มดังขึ้นมาอีก เราไม่จำเป็นต้องหนี เราสามารถยืนหยัดอย่างสงบ และไม่ยอมให้ความคิดนั้นควบคุมเราอีกต่อไป ขอให้การเดินทางนี้เป็นของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเอง ของขวัญแห่งความสงบ ของขวัญแห่งอิสรภาพจากความทุกข์ใจ จำไว้เสมอว่า แม้ความคิดจะยังคงมีอยู่ แต่คุณคือผู้ที่เลือกได้ ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อมัน และนั่นคือเส้นทางสู่ใจที่แท้จริง ในที่สุด เมื่อเรารู้จักที่จะไม่เชื่อทุกความคิด เมื่อเราฝึกใจให้รู้ทันไม่หลงตามความคิดเหล่านั้นอีกต่อไป เราจะพบกับความสงบที่แท้จริง ความสงบที่ไม่ขึ้นกับสิ่งใด ไม่ขึ้นกับความคิดไม่ขึ้นกับอารมณ์ แต่เป็นความสงบที่เกิดจากความเข้าใจลึกซึ้งในตัวเอง ขอให้คุณรู้ไว้ว่า แม้ในวันที่ใจสับสนและวุ่นวายที่สุด คุณก็ยังมีที่พักใจที่ไม่เคยหายไปไหน ที่พักใจนั้นคือสติคือความรู้ตัวที่คอยเตือนให้เรากลับมาอยู่กับปัจจุบัน และที่สำคัญที่สุด คือการยอมรับตัวเองในทุกช่วงเวลาของชีวิต ให้ความรักและความเมตตานำทางใจคุณ ไม่ใช่ความคิดที่เร่งรีบและตัดสิน ชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แค่เรามีใจที่สงบและมั่นคง ก็เพียงพอแล้วที่จะก้าวผ่านทุกความเปลี่ยนแปลง ขอให้วันนี้ และทุกวันข้างหน้า คุณได้พบกับความสุขอย่างแท้จริง จากใจที่ไม่เชื่อทุกความคิดแต่รู้จักรักและเข้าใจตัวเอง ขอให้คุณมีสติมีความสงบ และมีความรักในตัวเองอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ขอจงเป็นสุข ในทุกลมหายใจ ในทุกความคิด และในทุกช่วงเวลาของชีวิต